อย่างนี้ดีกว่า ไหนๆ เอฟเฟกต์ก็มาแล้ว เราไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ เราโชว์หน้าใส่คนดูดีกว่า เล่นหน้าให้คนดูเขาดูดีกว่า เดี๋ยวเอฟเฟกต์ออกมาแล้วเธอทำหน้าช็อต ไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้า
เออ ถ้าอย่างนั้นรอบหน้ามาไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์มาเลย ชื่อเนี่ย ขยันตีนักนะ เฮ้ย จะทนไม่ไหวแล้วด้วย
ไอ้ทำไอ้นี่ดิ มึงทำเซรั่มมาแล้วใช่ไหม ทำครีมมาแล้ว ทำยาสีฟันสักอันหนึ่งไหม แปรงสีฟัน
ทำไม
ก่อนเล่นลิเกก็แปรงฟันเล่นลิเก
กูแปรงตลอด
จริงป่ะ
กูแปรงตลอด เดือนนึงเนี่ย ครั้งหนึ่งต้องมี มึงอย่ามาหาว่ากู กูก็ใช่เป็น แค่คืนนี้ คืนนี้เขาเอาปลาร้ามาให้กู กูถึงกิน มึงเข้าใจกูยัง เออ แต่เดือนนึงในครั้งหนึ่งต้องมี กูนั่นอยู่แล้ว มึงไม่ต้องรอให้มึงมาบอกกูหรอก กูกำลังจะอ้าปากโล่งเลยนี่ สนุกจังเลย ไป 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 อยู่ตรงนี้ก่อน ไป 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 ที่แล้วขอบคุณ สนุกกันไหม สนุกกันไหม นี่เงย ปล่อยลง
เสียงดังๆ
Let's go นครสวรรค์เอ้ย ฮ่าฮ่า ฉันชื่อดำดง ชื่อดำดง ไปไม่เคยเจอแท็กซี่ที่สวยมากมาย ไม่รักไม่รักไม่รักไม่เป็นไร โดดโดดเดียวมันก็เดียวได้
เสียงกรี๊ดมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวกันก็ก่อน คู่กับยาคู่กับยาย ไม่สวยไม่ใช่คุณเองนะ ไม่ต้องเรียนก็ไม่ได้ ที่มีทีเด็ดเด็ด
哎呦我的妈！